สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูไข่เจียวไส้กรอกค่ะ วัตถุดิบมีไข่ไก่ ไส้กรอก แม็กกี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีถ้วย ส้อม กระทะ ตะหลิว น้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ก่อนนะคะ
อ่าตอกเลย ไม่เป็นไร โอเค
มาตีไข่ค่ะ จากนั้นใส่ไส้กรอกลงไป และตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นหยอดแม็กกี้เล็กน้อย และตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากเปิดเตาแก๊สแล้ว รอให้น้ำมันร้อน จากนั้นใส่ไข่ที่ตีลงไป รอให้สุกแบบพอดีจากนั้นกลับด้าน
หนึ่งสองสาม อ่า
รอให้สุกจากนั้นปิดแก๊ส
เออ
จากนั้นตักใส่จานค่ะ จากนั้นเอามาทานให้อร่อยค่ะ
เป็นไข่มากแต่กะเพรา
ประโยชน์การเตรียมประกอบอาหารจะช่วยประหยัดเวลาสะดวกรวดเร็ว เพราะการทำงานตามลำดับขั้นตอนจะช่วยลดความซับซ้อนในการทำงาน ทำให้ประกอบอาหารได้ง่ายขึ้นค่ะ